สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Dan The Man นะครับ อะไรวะเนี่ย เกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีใน Play Store นะครับ มาเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม อะไรวะเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ต้องซื้อเอา นี่ครับเราต้องเล่นโหมดเนื้อเรื่องครับ เฮ้ยด่านหนึ่งยังไม่ผ่านเลย นะครับเล่นกันนะครับ เมื่อกี้ผมลองเล่นมารอบหนึ่งแล้วนะครับ เกมนี้ก็ออกนานแล้วนะครับ โอ้โหภาษาอะไรของพวกมึงวะเนี่ย <laughs> ภาษาเลย ได้ยินแต่คุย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  ไปมันบอกให้ไปนะครับ ตัวนี้เพื่อกระโดดขึ้น เฮ้ยขาดเหรียญหนึ่ง ตัวนี้คือต่อยครับมาแล้วมาแล้ว นี่ อันนี้ก็กระโดดขึ้น อืมเราได้รับบทเป็นกังฟูนะครับผม อุ้ยเฮ้ยเหรียญเก็บไม่ครบเก็บไม่ครบโอเค หมอ ไม่นี่ โคตรเท่ เฮ้ยเราได้ดาวกระจาย ไอ้เหี้ยตกน้ำ ฟันมันโดนหลอกเว้ย อ๋อฟันมาไอ้เหี้ยตกน้ำอ๋ออ๋อล่วง เฮ้ยมีกระถางให้ต่อยด้วย เฮ้ยได้ปืน กดตัวนี้เพื่อใช้ปืนยิง ดูลงไป เจอเปิ้ลกิน ตรงนี้มันจะให้เราเซฟไว้นะครับเวลาตายมันก็จะมาเกิดตรงนี้นะ ไปไปต่อ ย่อย่อย่อเอาเอายิงแม่งเลย ต่อยไม่ได้ กระโดดไป เก็บเหรียญไว้ เผื่อมันเอาไปซื้ออะไรได้ ก็ซื้อได้แล้วมันเป็นเหรียญ เฮ้ยดอจะต่อยกับกูมันเป็นเร็วไปร้อยปีสัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกระถางอยู่ข้างบนอันนึง โอ้ยเก็บเก็บ เฮ้ยเอาล่วง โดนตีแล้วใจมากโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ยตกกี่รอบเนี่ย เอาเหรียญมานี่นี่เอาพี่ล่วงแล้ว นี่เนี่ยนี่ เราใช้ยาได้ใช่ไหมเอามันใช้ไม่ได้นี่วะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหรียญข้างบนนั้นนะอยากเก็บวะ เอ้ยเอาทำไงวะ อ๋อมันอะไรได้คลิกได้ กดค้างเป็นไง เอาไงวะอ๋อนี่ไงโดดขึ้นหลังคาไป นี่ไง เฮ้ยข้างบนมีมีด มีมีดมีมีด ขึ้นไปไงวะ ย่า โอ้ยช่างแม่งแล้วไม่เก็บแม่งแล้ว เซฟเลยครับผมเฮ้ย คนนั้นเนี่ยวันที่มันพูดคุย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  เอาบอเอาบออุ้ยอีต่อยไม่โดนเออ นี่เนี่ยดาวกระจายโอ้ยทำอย่างนี้ด้วยเว้ย อยู่ใกล้มันกด ตัวเป้ามันก็จะ กระถาง ดูดูหน้ามันโคตรโหด มันตีเลยยังไม่โดนเลยตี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 เอาให้ตีให้ตี ให้ตีไม่ตีเหรอ นี่ นี่ เออ ถัง กระถางข้างบน เฮ้ยมีเนื้อไก่ให้กิน อะไรวะเนี่ย อ้าว เออเลยการเล่นวิดีโอ อ๋อมันในเน็ต ก๊อกก๊อกก๊อก มีอะไรอ๋อนี่ร้านค้า มีแค่นี้ ซื้อได้ก็จ่าย โอ้โหมีร้านค้ามาตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย นี่คือนักโทษของพวกเรานะครับ เฮ้ยมีปืน เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บนึงมึงยิงกูเดี๋ยว เก็บมีดแล้วนะมึง เอาไปนี่ขว้างมีดใส่มัน เคยดูฟาคายไหมครับ ที่พี่เอกเขาเล่นเนี่ย ปามีดใส่ นี่แหละปาอย่างนี้แหละ เอาวอ มาคนเดียวก็ฟิวได้อุ้ยเลือดจะหมดอยู่แล้ว กลับไปร้านค้าได้ไหมเนี่ย อ้อโดน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาปืนปืนก็ต้องเล่นกับปืน อะไรวะนะเอ้ามึงก็เห็นอยู่แล้วมึงเพิ่งมาตกใจเลยกู อ่ะไอ้ปัญญาอ่อนนี่ กระโดดยังไงวะเนี่ย โดดนี้ก่อน แล้วก็ ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม checkpoint ครับ เอ้า <laughs> ร่วง เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือเหรียญนึงอะ ร่วงเนี้ย มันเป็นอะไรมันเนี้ยร่วงตลอดเลย เอ้ยยิงยิง ตายเลย เฮ้ยชิบหายแล้ววะร้านค้าอยู่ไหน นี่ กูคืออาเจรู้จักว่า ในฟาคายสี่อาเจรู้จักว่า เหมือนเราจะต้องโดดขึ้นก้อนเมฆแล้วก็ ก็ ขึ้นไปเลยเฮ้ยร้านค้า ซื้อน่องไก่ไปกิน เฮ้ยยังเก็บไม่หมดอ่ะ เฮ้ยนี่เหรียญทอง checkpoint อีกแล้ว แหมถือกระบองเหรอ เฮ้ยอย่ายิง อย่ายิงไม่นี่นี่อย่ายิงเฮ้ยมันเห็นแล้ว จ่อ มือเปล่ากูชนะได้ทั้งกองทัพนี่ ลงไงวะ นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ อะไรอะไร อะไรน้อง อือหือเกมนี้โคตรมัน นี่ เอาเข้าไปเฮ้ยแล้วเราเก็บปืนจากพวกมันไม่ได้หรือไง ขึ้นอ๋อขึ้นอย่างนี้ ควายฟาดไปโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมา เดี๋ยวมึงเจอกู อะไรเพิ่งมาตกใจเหรออ๋อ เอาอีกแล้ว เฮ้ยเราจะไปไงวะ อุ้ย ข้ามได้ เจอมีดเจอมีด ตรงนี้ต้องให้กระโดดเอา ได้มีด เห็นหนึ่งอันแม่งได้สิบอันโอ้โห มาอีกแล้ว นี่เอาเข้าไป มือเปล่ากูเฟี้ยวได้เว้ยบอกให้ อื้อหือคลิกคลิกให้ โอ้โห อย่างเงี้ยต้องใช้มีดเฮ้ยโดนลุม เฮ้ยเริ่ม เดี๋ยวหมดพระเอกเดี๋ยวหมดพระเอก โอ้ยมาเยอะจังเฮ้ยลูกซอง เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน โอ้ยอยู่โอ้ยอยู่ นี่โดนปามีดเป็นไงล่ะ ไอ้พวกกระจอกแจ๊ก โอ้ยมึงจะสลับกับกูทำไม นี่หาล่วงเลย นี่ล่วงเลย เฮ้ยน้องไก่น้องไก่น้องไก่ อะไรของพวกมันมันเนี่ย โอ้ stage หนึ่ง complete ใช้เวลาแปดนาที อืม นะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปก่อนแล้วกัน มาต่อกัน part หน้านะครับผม มันได้เงิน สองร้อยห้าสิบบาทนะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี ไวไฟ วัดหลวงพี่ สี่จี